เทคโนโลยีการป้องกันกำจัดโรครากปมในพริก ลักษณะอาการ จะพบระบบรากเป็นปุ่มปม ส่งผลให้รากไม่สามารถดูดน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นเหนือดินได้ ภาพแสดงรากพริกอายุ สาม เดือน ที่เป็นโรครากปม ทำให้ผลผลิตลดลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุการระบาด หนึ่ง ดินปลูกมีการสะสมประชากรไส้เดือนฝอยสูง สอง ติดมากับดินเพาะกล้าพริก สาม ติดมากับล้อรถไถจากแปลงสู่แปลงอื่นๆ ภาพแสดงเชื้อสาเหตุไส้เดือนฝอยรากปม ลักษณะการเข้าทำลายรากพืช เริ่มจากตัวอ่อนของไส้เดือนฝอยระยะที่สอง เข้าบริเวณหมวกรากพริกและหยุดนิ่ง จากนั้นจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากรากและเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนระยะที่สามและที่สี่ ทำให้รากพืชเป็นปม หลังจากนั้นตัวเมียจะวางไข่ โดยตัวเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ห้าร้อยฟอง และฟักเป็นตัวอ่อน กลับเข้าทำลายรากพืช รูปร่างลักษณะของไส้เดือนฝอย ระยะเข้าทำลายรากพืช ลักษณะปุ่มปมที่รากพริก และหนึ่งกลุ่มไข่ มีจำนวนไข่ห้าร้อยฟอง ภาพแสดงไส้เดือนฝอยรากปม ลักษณะของตัวแม่ และลักษณะของไข่ฟักเป็นตัวอ่อนลงดิน ภาพแสดงไข่ของไส้เดือนฝอยในราก การควบคุมโรครากปม เริ่มจาก หนึ่ง การลดประชากรไส้เดือนฝอยในแปลงปลูก โดยการกำจัดเศษซากพืชที่เป็นโรคออกจากแปลง แล้วปลูกปอเทือง โดยปอเทืองสามารถสร้างสารโมโนโครทาลีนที่เป็นพิษ และไม่ใช่พืชอาหารของไส้เดือนฝอย ก่อนที่จะปลูกพริกฤดูใหม่ ภาพแสดงการถอนต้นพริกก่อนไถเตรียมดิน ภาพแสดงการไถแปลงปลูก และหว่านปอเทือง อัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ ภาพแสดงปอเทืองระยะออกดอก ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ภาพแสดงการทำการไถกลบต้นปอเทือง จากนั้นทิ้งไว้ในแปลงปลูก สอง สัปดาห์ ก็จะได้เป็นปุ๋ยพืชสดก่อนเตรียมแปลงปลูกพริก สอง ไม่นำไส้เดือนฝอยเข้าแปลงปลูก โดยไม่นำต้นกล้าที่เป็นรากปมเข้าไปปลูก ดังนั้นเกษตรกรควรเตรียมแปลงเพาะกล้าให้สะอาด โดยใช้วิธีแกลบเผาดินแปลงเพาะกล้า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อฆ่าตัวอ่อนไส้เดือนฝอยในดิน ก่อนหว่านเมล็ด จะได้ต้นกล้าพริกที่ไม่มีไส้เดือนฝอยติดไปกับระบบราก ก่อนย้ายปลูกในแปลง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สอง จังหวัดพิษณุโลก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หก สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้า จังหวัดชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก จังหวัดจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปด จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ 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 ห้า เก้า ศูนย์ ห้า